บางครั้งชีวิตก็หมดไฟจนอยากหนีไปจากโลกโซเชียลการได้อยู่คนเดียวโดยที่โบเห็นคนอื่นโพสต์ยั้งมันเฮ็ดให้เฮาได้อยู่กับตัวเองและหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นพักผ่อนใส่ชีวิตแบบง่ายๆเบิ่งจากครั้งการเฮ็ดเวียกนักอย่างต่อเนื่องบางทีมันก็เฮ็ดให้เฮาหมดไฟ ฝืนเหตุไปงานก็ออกมาบอดีอยู่ดีหลีกเลี้ยงผู้คนและพลังงานลบๆพาตัวเองคืนสู่ธรรมชาติที่ให้พลังงานบวกๆมันช่วยให้เราได้ผ่อนคลายและหยุดคิดหลายเกินไปบางครั้งเราก,ก็จำเป็นต้องหู้ทุกอย่างในชีวิตก็ได้ การเข้าใจและยอมรับมันช่วยให้เฮาได้เป็นเจ้าของของความสุขที่แท้จริงจงยิ้มให้หลายขึ้นแล้วสุดท้ายทุกอย่างจะดีขึ้นเองมีความสุขเท่าที่เฮาเองจะสร้างมันขึ้นมาได้และกลับไปใช้ชีวิตตามความฝันที่อยากจะเป็น